ก็เป <S an> ็นซีรีส์เรื่องแรกนะครับที่ GDS กับ Netflix ทาร่วมกันแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยครับก็ไม่เคยทาซีรีส์รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากแล้วยิ่งแต่ว่าได้มาทํากับทีมที่ทําภาพยนตร์มาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นซีรีส์ที่วิธีการทํานี่เหมือนเหมือนหนังเลยครับแล้วยิ่งได้ทีมนักแสดงที่ผมค่อนข้างแบบเป็นทีมที่ดีมทีมสำหรับผมเหมือนกันเป็นคนที่มีความสามารถหลายๆคนมารวมกันก็รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูครับ ถือว่าก่อนจะออกมาแต่ละฉากแต่ละคนก็คือต้องไปแบบไปเรียนรู้แฟลตเตอร์ของตัวเองกันด้วยอันนี้คือทั้งโยตกัดแจงอะไรให้บ้างคือจริงๆก็มีการเวิร์กช็อปอะครับแต่ว่านักแสดงทุกคนมีอินพุตกับผมเยอะมากแบบว่าอยาคุณไอ้เขแบบว่ามีโห้ทำคีโนต์มาเลยว่าตัวละครนี่ควรจะทําทรงผมยังไงควรจะมีรอยสักอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า แบบอินพุตเยอะมากคุณนัทก็มีแบบไอเดียมาเสนออะไรอย่างเงี้ยครับด้วยหลายดหลายคนแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ <g ül> มีอินพุตกับกับเราเยอะเราก็แบบมาต่อยอดกับบทบบของเขาที่ทําให้มันมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ <c oughs> เดียวว่าไงวเรื่องนะเรื่องนี้ดูเหมือนจะมีกลิ่นไอไๆๆายแบบฟาวล์พิชัเตอร์เหมือนก่อนไม่ค่อยจะแปลกสไตล์ในตอนงาน,นของพี่สุดจริง <c oughs> ๆแล้วครับตอนตอนแรกเนี้ยที่ทำฮอลเดอร์ฟิล์มทำอย่างผีอะไรเงี้ยมันแบบว่า มันเพ่ได้เคยทำทีเลอร์จริงๆเลยอันนี้เหมือนทีเลอร์จริงๆที่แบบว่าไม่ได้แตะตรงที่เป็นแบบเรื่องสยองขวัญเลยมันเป็นเหมือนไฮคอนเซ็ปที่เราวัดอีฟขึ้นมาครับสมมุติถ้ามันมีเครื่องมือหรือมีมือถืออะไรอันนึงเนี่ยที่สามารถลบคนให้หายไปได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นโดยที่แบบว่าไม่ได้แตะต้องเป็นเรื่องแบบว่เรื่องสัติ์สิท์เรื่องเยียนอะไรก็ไม่มีเลยครับเป็นเหมือนเป็นเหมือนหนังไฮคอนเซ็ปเป็นเหมือนหนังทีเลอร์ที่มี ต,ตัวละครทีม่มีความซับซ้อนมีเรื่องดราม่าที่แบบว่าน่าสนใจอะไรโครงการไม่ได้บอกว่ามันแบบขาย190%คนรู้ทำยังไงให้มันถูกใจนี่ปุ่นเอยคือจริงๆแล้ว มันก็เป็นเป็นเรื่องสากลอยู่แล้วครับไอนนเรื่องเรื่องที่ผมทำแบบนี้ว่าในคอนเซปต์เกี่ยวกับมือถือที่วคนได้ผมว่าน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสที่ดีมากกว่ามองในแง่ดีนะครับในการที่แบบว่าคอนเทนต์ไทยได้ไปใช้ให้คนดูพร้อมกัน w o r l d w i ประเทศทั่วโลกอะไรเงี้ยแบบปกติฉายหนังหูกว่าจะเวียนฉายทั้งโลกนี่มันก็ใช้เวลาอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบว่าคืนเดียวทุกคนได้ดูหมดเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากติดตามฟีดแบบ็กอยากรูว่าทุกคนจะกินยังไงกับซีรีส์ไทยอะไราเงี้ยเราเราคาดหวัง สร้างปรากฏการณ์ให้คนกลัวโทรศัพท์มือถือไหมฮะกบตอนก่อนแล้วคนอาจจะกลัวกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะให้กลัวมือถือครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากตั้งคําถามกับคนดูมากกว่าว่าถ้าเรามีอุปกรณ์แบบนี้เราจะใช้มันไหมแล้วถ้ามันลบคนจริงๆ มันลบได้จริงเหรอ <ừ> แบบมันยังมันมันจะทำให้ภาพคนที่เราลบไปมันยิ่งชัดขึ้นมาหรือเปล่าร่องรอยของเขาแม้เขาจะหายไปแต่มันยิ่งชัดยิ่งตาเป็นขึ้นมาหรือเปล่าหรือจริงๆเราไม่สามารถลบใครออกไปได้เลยนะครับผมเหียอยากตั้งคําถามกับคนดูมากกว่ากลับมารับแสดงบ้างคุณไอซ์เกิร์ก่อนอนะนเ,เป็นคนแรกเลยเป็นไงบ้างคะกับเรื่องนีุ้่มเทต้องไปทําผิวด้วยต้อง ก็น้ำหนักด้วยเด hmm. ี๋ยวอัดเร็จนะครับก็ก็ก็รู้สึกว่าเออเราเราอยากตั้งใจเจอทีมที่ที่ดีแล้วก็แล้วก็ทีมของเพราะมคนตั้งใจทำงานอยู่แล้วคร hmm. ับแล้วก็แต่พอมาเจอทีมที่มีพลังในการทําสิ่งนี้ด้วยการที่จะฉายสู่คนทันง้งโลกผมรู้สึกว่าเออมันมีพลังที่มากขึ้นกว่าเดิม hmm. แล้วก็แล้วก็แพมทำได้เต็มที่ก็มีไปเวิร์คช็อปทำตัวละครแล้วก็สร้างคาแรคเตอร์ที่พี่โอบอกแล้วก็ดีที่พี่โอเป็นผู้กำกับที่เปิดทางให้นักแสดงได้อินพุต เกี่ยวกับการเดี่ยวหลบตัวละคร,รซึ่งผมก็สนุกมากแล้วก็เป็นกุ่พี่โอมากที่ที่ให้สิ่งนั้นมากับกับกนก็เป็นการร่วมงานกันระหว่างร่วมกับทางตการแสดงแล้วก็การแ,แสดงทุกคนที่ทํางานมันก็รู้สึกว่าแบบเขาเข้าขากันดีอย่อยากขอให้สื่อแบบว่าโดนเล่นงานแสดงที่มันต้องแบบเปลี่ยนฟิสิดโต้ดิวต่างมันยากไามอะไรอยาา่ยางเี้ยตัดตัดัะไรอย่างเงี้คือ จริงๆตอนแรกเริ่มคุยกับพี่โอมาไม่ได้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 คุยตัวละครไม่ได้เห็นว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรครับคิดว่าจะเป็นตัวเองนั่นแหละแต่พอเราไปรีเสิร์ชลงไปลึกว่าเขาอยู่ที่ป่าเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ความยากมันเริ่มเริ่มเพิ่มขึ้นครับแลก็มีผมก็ตอนที่มันก็หนักอยู่นะครับอืมทำฟ้าบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะกับเรื่องนี้มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงบ้างในในตัวเรา จริงๆมีต้องเรียนเพิ่มเยอะค่ะทั้งเรื่องการถีไม้ที่บอกไปแล้วก็มีเรื่องการไปสร้างแอนิเมชั่นรอบๆตัวให้มันได้แบบสภาพแวดล้อมที่มันเหมือนกับตัวละครเพราะว่าเราไม่ไม่เคยเจออย่างนี้ในชีวิตจริงเลยแล้วก็จริงๆเพราะว่าตัวบทค่อนข้างยากเพราะมันมีความซับซ้อนค่อนข้างสูงแล้วเราเหมือนต้องทาความเข้าใจกับเรื่องทั้งหมดจริงๆมันมีความเป็นไทยคอนเซ็ปต์ด้วยอย่างที่บอกแล้วเราเราต้องไปเวิร์กกับอะไรที่เราไม่ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงค่อนข้างเยอะค่ะเราก็มาทำกันมากงนั้นอ่านเยอะมากแล้วก็คุยกับเพื่อน <laughs> ๆค,คุยกับนักแสดงแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยกันเนี่ยเราก็เหมือนต้องมาเคลียร์กันเยอะมากๆว่าเรามองเห็นงานตัวนี้เป็นยังไงมองเห็นตัวละครเป็นยังไงเพื่อให้มันแบบเข้าใจตรงกันอะไรเงี้ยเพราะว่าค่อนข้างทำกันบ้านเยอะค่ะแต่อย่างว่าอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องฟิสิเคิลแต่อย่างว่าก็จะเป็นแบบสร้างแวดล้อมต้องฉีดน้ําหอมต้องแต่งตัวแบบนี้สร้างสร้างรอบๆตัวให้มันรู้สึกว่าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะอืมนะคุณน เรื่องนี้ต้องเปลี่ยนแปลงคาแรคเตอร์หรือว่าต้องไปลงลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะจริงๆผมคิดว่าผมคิดว่าทุกๆตัวละครมันคงมีเฉดที่มันละเอียดลงไปของมานนะครับทีนี้ถามว่าเอมเขามีความผิดแปลกไหมเนี่ยผมผมคิดว่าไม่แต่ถามว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่ผมเคย<ๆ>เคยลงไปแตะเฉดนี้ไหมอ่ะก็ไม่เช่นกันคือมันใหม่สาหรับผมแต่ผมเชื่อว่าเอมจะเป็นจะเป็นตัวละครที่ทุกคนจับต้องได้แล้วก็จะเป็นตัวที่ที่พาไปเจอกับเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องนี้ก็ มันอย่างที่เมื่อกี้พูดเมื่อกี้ไปตอนสัมภาษณ์แต่มันเป็นเรื่องการเห็นภาพทั้งหมดด้วยเส้นความสัมพันธ์สำหรัตัวละครวิธีการที่เราใช้ซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้ก็จะมาจากการทั้งที่ททโอมาฝั่งโปรดักชันมาในบทเองแล้ว่าเป็นการบ้านจากพวกเราในแสดงเลยมันก็เหมือนเป็นเป็นการแชร์กันแล้วก็หวังว,ว่าไอ้สิ่งที่เราเจอทางออกร่วมกันเนี่ยมันมน,น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเจ๊ก็งมางกับสองสาวที่แบบว่า หินทั้งคู่เลยยากทั้งคู่เลยเป็นไง่บ้างในในตัวเราจริงครับหินทั้งคู่เลยเพราะว่าแต่เราคือตัวแดงไี่ได้กินเพื่อนจริงจริงเก่งเก่งเก่งทั้งคู่ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ฟ้าก็ออกแบบแต่จริงทุกคนตรงนี้ผมว่าเป็นทุกคนพูดนเป็นหินทุกคนอะไรล่ะคือจริงๆทุกคนเก่งครับแล้วก็แล้วก็มันโลกของดีลิสที่เราจะได้เจอันน่มันมันเข้มข้นมากมันทีนี้เวลาเราเจอกันมันก็คือศาสตร์เข้าเข้า เข้าสูอส่อารมณ์ที่มันสูงม,มากๆนะผมผมสนุกมากเหมือนเข้าไปแล้วยิงปืนใส่กันแล้วก็แยกย้ายกลับานไ,ไม่มีใครยอม <enary> อ,ออกแบบบ้างค่ะเป็นไงกับกับซีเรื่องนี้ว่าต้องต้องไปศึกษาข้อมูลด้วยคุณแม่เป็นออร์เซนไวน์ในเรื่องไหม <c oughs> ใช่จริงๆเป็นคาแรคเตอร์เป็นคาแรคเตอร์ใหม่ที่อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับตัวลคอรออนในซีรีส์เรื่องนี้มากค่ะเพราะว่า มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันในการที่เรามีครอบครัวคนในครอบครัวที่เป็นอังไซเมอร์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันกระทบกับการใช้ชีวิตกับความแข็งแรงทางความคิดของตัวละครค่อนข้างเยอะมากแล้วแบบการว่ามีแค่คุณแม่ที่เป็นอังไซเมอร์กับคนรักก็คือเองก็คือพี่นัดใช่ไหมคะเป็นนอ๋อที่ที่ี่ี่่้ค่ะซึ่งก็ มันทําให้เกิดความเชื่อบางอย่างเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งอะหมายถึงว่าเหมือนพอพอเรากลายเป็นคนที่ไม่มีใครอะแล้วเลยแบบมันนํำพาไปสู่หลายๆเรื่องเหมือนกันกับไปเบียกับผู้ชายคนนี้แทนเลยชั้นใจหลายเหรอเกิดเนาะ เราทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันบางกันไงไปต่อแต่ไอคดก็น่าจะเป็นเรื่องที่เครียดพอสมควรสำหรับเราใช่ไหมแอบว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่เครียดค่ะแต่เป็นเรื่องที่ใช้ความรู้สึกเป็นตัวละครที่ใช้ความรู้สึกเยอะจะไม่ได้อยู่ที่หัวอะเราเราเป็นช่างภาพสายลุยเหมือนมันมันใช้ใจในการถ่ายรูปมันใช้ใจในการทําอะไรหลายอย่างมากขึ้นเลยเนี้ยอืม ตาหน่ายครับจะไปอยู่ตรงนั้นก็ไปเราเราคนขยับเข้าไปไหมเนยขยับหน่อยด้วยอ่าเป็นเรื่งบ้างคู่ของเราอยู่ในวงใหญ่ถงล้วนเนาะถ้าเรียนก่อนอย่าเป็นที่นะอย่าเป็นที่นะใช่ไม่เดือดรึเดวอ่ะึชาก็ชาก็ไปครั้งแรกที่ร่วมงานกับ Netflix กับ d h ค่ะแล้วก็นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนใหม่หมดเลยสำหรับชาก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆจริงๆค่ะ คำถามเมอนกันเออะเรือกนู้นเรื่องนีเป็นไงป้บต้องต้องเพิ่มเติมอย่างว่าก่อนอื่นคือผมต้องดูก่อนว่าแบบมันมันเป็นตีมยังไงคือตอนมารับแล้วผมรู้สึกว่าพอดูถึงแคสและร่วมกับและทีมงานข้างหลังข้างลายผมคิดว่าตีมตีมมันคือทุกคนตั้งใจและมีเป้าหมายเดียวกันมากคืออยากทำให้มันดีสุดๆไปเลยนะเแล้วแล้วเราก็พอมาเล่นกันพอมาเวิร์กช็อปพอผมได้ยกยกหูขยับี่โอ้อะไรเงี้ยว่าเออทุกอย่างมันพร้อมแล้วเหลือ ีลยวเล่าเนี่ยแหละก็เหมือนต้องไปทําความเข้าใจบทว่าเออไอเด็กคนนี้โต้งปมปมปมมันเป็นยังไงที่บ right ้านความรู้สึกเศร้ามันเป็นเศร้าแบบไหนเงาแบบไหนแล้วก็ความรู้สึกที่จะเชื่อมไปหาคนหลายๆคนได้จาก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 การที่เป็นเด็กที่อยู่คนเดียวมากๆอะไรอย่างเงี้ยการการการมันพอไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งหรือการเจอคาแรคเตอร์ต่างๆมันก็ได้รีแอคที่ต่างกันไปแล้วผมคิดว่าตรงนี้น่าน่าสนใจแล้วมันสนุกมากๆสำหรับผมในเรื่องนี้นะ รบอกว่าผ่านก่อนจะมาทำก็ต้องแบบคุยกันผ่านโทรศัพท์มันก็ค่อนข้างจะทางไกลเนาะ่อยมันมีวิธีปรับจูนกันอย่างไรกับทคำงานเราได้เวิร์กช็อปกันได้เวิร์กช็อปเหมือนผมกลับมาเวิร์กช็อปสักสองสาครั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเล้วเขาน้ากล้องเลยที่เดียวคือเหมือนเป็นสัญชาตญาณหน้ากล้องแล้วตัวไอตัวละครรู้สึกยังไงนะตอนนั้นที่อยู่ที่โอ้ก็ได้ให้รับแสดงมากๆอย่างเงี้ยคือที่พูดกันไปบางทีก็เหมือนอะแดปอะแดปกันไปแล้วมันเลยรู้สึกว่า ทุกคนได้ปล่อยหมกแม็กแล้วจริงๆก็ชัยเองก็ชาร์เตอร์มีกลางเหมือนกันในเรื่องจะเปิดอารมณ์อยู่บ่อยๆก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะอาจจะม,มีมีทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นอีกคาแรคเตอร,ร์หนึ่งที่ใหม่มากๆแล้วก็ส่วนตัวชาร์นสนมาจะคนจะเห็นชนนราร์ละครมากกว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกค่ะก็เลยเอ่อแล้วทุกคนอาจจะเห็นชารตั้งแต่เด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเนาะใส่สีแดงด้วยวันนี้ก็ ตลาดได้เห็นน่ตลาดด่าที่ตลาดมากกว่าก็นี่ก็ไม่ได้ด่าเท่าไหร่ก็เปลี่ยนเป็นถือคืนถือแทนดูชอบใจนะคะชอบหยกมากเลยก็อันนี้จะเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งไม่ไม่อยู่ในตลาดแล้วค่ะค่ะทำพี่โอดีกว่ามาฝากเลยนะสำหรับซีเรื่องนี้แปดตอนเดี๋ยวพี่ได้รับชมวันไหนคะ ก็อยากฝากซีรีส์ดีลีฟนะครับทั้ง8ตอน8ตอดนะครับวันที่28มิถุนายนครับวันพุธที่จะถึงนนะครับ90ประเทศทั่วโลกครับก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณค่อบคุณค่ะบ่ขอบคุณค่บคุณบะคบดคบ 私はい、<noise> 15万